เรื่องนั้นผ่านไปค่ะมาเรื่องสวยๆงามๆบ้างดีกว่านะคะเวทีนางงามช่วงนี้ก็ฮอตเหมือนกันคราวที่แล้วเนี่ยคุณแชร์ภาพดิฉันเห็นนะนางงามเป็นแผงเป็นตับโครม
อืม อืม เออ หล่นตุ๊บ
หล่นตุ๊บมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยเมื่อวานนี้เอง
ใช่คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีการเกิดผิดพลาดเหมือนกันอันนี้เป็นใครของน้องฟ้าใส
เออ
ปวีณสุดานั่นเอง
ค่ะ
เธอนั้นประสบอุบัติเหตุล้มบนเวทีค่ะเดินภาพเดินแบบผ้าไหมไทยนะที่จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆกันนิดนึงค่ะ
เออ ไหนอะ
ภาครัฐหน่วยงานเอกชนท่านกงสุลใหญ่สาธารณสังคมนิยมเวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่น
โอ้โหคุณ
อุ๊ย อุ๊ย ล้มคะมำเลยอะ
โอ้ก็ก็ท่าใหญ่ตะครุบใหญ่เหมือนกันนะนะคุณนะโอ้โหแต่ว่าด้วยความเห็นใจนะดูชุดดิกลุยกายลากพื้นขนาดนั้นนะเออเห็นแล้วแฟนๆบอกเลยว่าหวาดเสียวแทนจริงๆเป็นห่วงฟ้าใสจริงๆไม่ใช่อะไรเออหัวเข่าถลอกด้วยนะแล้วก็ให้กำลังใจคุณผู้ชมกันเต็มฟีดเลยค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอโทรศัพท์แล้วกันขอสอบถามไปที่น้องฟ้าใส
โอ๊ยตาย ๆเป็นไรมากไหมเนี่ย เออ ๆ ๆ โอ้โฮดูดิ หัวเข่า ค่ะ อืม อุ๊ย ค่ะ
เธอบอกว่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่แล้วก็ไปอยู่กับผู้จัดการส่วนตัวพี่เอสนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ พี่เอส พี่เอส
เขาบอกว่าเหตุการณ์ตอนที่ล้มมาเกิดขึ้นเร็วมากเลยเป็นจังหวะที่กำลังก้าวข้ามขั้นบันไดพอดี
เออ
และเท้าอีกข้างไปเหยียบชายกระโปรงล้ม
คือมัน มัน มันค่อน มันแหวกอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
แต่ว่าคือพอเวลาก้าวเท้าไปอีกอันหนึ่งอะ อันหนึ่งมันดันแลบขึ้นมา
อืม ใช่แล้วกระโปรงกระโปรงชายมันยาวด้วยโชคดีที่เอามืออีกข้างหนึ่งยันพื้นไว้ไม่งั้นนะคุณผู้ชมป่านนี้หน้าน้องอาจจะทิ่มลงไปก็ได้
แล้วก็ล้มเลย ค่ะ อืม ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยผู้จัดการยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าล้มเพราะยังเห็นเออก็น้องก็ยืนถ่ายรูปกับผู้ใหญ่ต่อจนแบบว่าคือสปิริตน้องอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถ่ายรูปต่อจนจบงานแบบนี้จนกระทั่งน้องบอกว่าพี่พี่เอสมันแบบมันแสบๆแผลพี่
ค่ะ ค่ะ
เออพี่เอสก็เลยหายาแล้วก็ทาให้ฟ้าใสนะคะยังไงเนี่ยฟ้าใสก็ขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วงนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมองว่าเออเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้วกันเพราะว่าถ้าหากเจ็บกว่านี้
อืม เออ
อาจจะต้องแคนเซิลงานอีกหลายงานเลยคุณผู้ชมนะเออพี่แจ็คพูดถึงฟ้าใสเมื่อกี้พี่แจ็คยังเมาให้ฟังเลยว่า
อืม เออ
วงการขาอ่อนนี่เขาก็ต้องมีแบบว่ามีสีสันตลอดเวลานะล่าสุด
สงครามอะเหรอ เธอจะบอกว่าสงครามเหรอ?
เออเอออาสงครามก็ได้ตามแม่ว่าก็ได้นะคะเพราะล่าสุดไงคุณเกตเมทินีคุณลูกเกดนั่นแหละ
เออ อา แม่เกด
อ่าคือจำได้ไหมแต่ก่อนเนี่ยเคยเอาใจช่วยฟ้าใส
เออ
ในฐานะคือเธอเป็นผู้ปลุกปั้นน่ะแหละนะเออคอยเทรนต่างๆคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ขอสลับขั้วมาช่วยคุณปุ้ย
ค่ะ เออ
ที พี เอ็น ละกัน
ค่ะ
คุณปุ้ย ที พี เอ็น เนี่ยเคยมีประเด็นกับน้องฟ้าใสเนาะเออตอนนี้คุณลูกเกดก็เลยเปลี่ยนมาช่วยคุณปุ้ย
อืม
ที พี เอ็น แทน
เพื่อ
ผลักดัน Miss Universe Thailand คนใหม่อย่างอแมนด้าค่ะเออเพื่อไปชิงมงกุฎระดับจักรวาลปีหน้าคุณเกดบอกว่าแบบนี้น่าสนใจ
คนนี้
Business is business จ้ะ
เออ
อย่าดราม่ามันเป็นเรื่องธุรกิจคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเธอกับฟ้าใสนะจบไปตั้งแต่ขึ้นเครื่องไปแอตแลนตาเมื่อปีที่แล้วภารกิจของเธอครั้งนั้นจบลงไปแล้วเธอว่างั้น
อืม ส่งไปประกวดอะเนาะตอนนั้น
ใช่แล้วค่ะ
อย่ามีดราม่าเยอะค่ะ หน้าที่ของเกดเนี่ยมันได้จบเมื่อฟ้าใสก้าวขึ้นอยู่บนเครื่องบินบินไปแอตแลนตาหน้าที่ของเกดจบแล้ว ตอนนี้เนี่ยเกดกับพี่ปุ้ยกับพี่น้าทาง ที พี เอ็น ก็ได้คุยกันวางแผนกันแล้วว่า train อแมนด้าเพื่อจะไปสู่เวทีต่อไปเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็อย่างที่บอกอืม
เอาแหละก็อยากจะให้มองภาพรวมกว้างๆก็คือเป็นตัวแทนประเทศไทยถ้าเธอได้ตำแหน่งมาเนี่ยคนไทยก็มีชื่อเสียงด้วย
ใช่ อืม ค่ะ อ่ะ เป็นเรื่องของงานก็เชียร์กันต่อไปนะคะ
ค่ะ ใช่